สวัสดีครับอยู่ผมนกคุณครับพร้อมแล้วจุกกันเลยนี่ไง ทำไมมึงมันกากอย่างวะหลัง
ประตูโคตรกากไอ้เหี้ย พวกมึงก็ไม่ส่งกันในควาย
อ้าว ส่งไอ้หลังไอ้เหี้ยส่ง
อ้าวไอ้ควาย
เลี้ยง มึงจะเลี้ยงหาพ่อมึงเหรอ เฮ้ย
โอ้ โง่ชิบหาย
ไอ้เหี้ยไม่ช็อตมึงเปิดไมค์มาด่าพวกกูดีเร็ว เฮ้ยไอ้บ้านไม่ช็อตมึงเปิดไมค์ดิ <laughs> คุยไอ้บ้านไม่ช็อตไอ้สัส เอาเลี้ยงเออน่างงเงงงเงไอ้สัตว์
โอ้ สภาพ
เหี้ยไฟมาหาย
หลังเล่นดีๆดีครับหลังแบบกวนตีนดิ
เออหลังแม่งโคตรเหี้ยเลยอ่ะกวนตีนจัด
ไอ้สัส
เฮ้ยเคลียร์ได้
ซัดซัดเลย
กูเฮ้ยกูซ้ำเออเหี้ยนี่สัตว์กว่าจะเข้า
แจ๋วแจ๋วไอ้ควายแจ๋ว มัน
เชี่ยไม่ทันว่ะ
เฮ้ยแค่โดนอีก
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
ว่าแล้ว ว่าแล้วต้องโดนอีกหนึ่งเม็ด
มานุ มานุอีอี เดเกียเหี้ยอะไรมึงเนี่ยหลังไอ้สัตว์
ส่งดิเฮ้ย
เอ้ย
โอ้
ไม่ทันแล้วเวลาหมดแพ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูเจอมึงอีกแล้วเหรอเนี่ย
ควาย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 
มึงอะควายเหี้ยเล่นเห็นกับตัวชิบหาย